สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงหุ้น BAM นะครับหรือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เราไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้น BAM หรือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน ซึ่งหุ้น BAM นะครับอาจจะเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ไทยได้ไม่นานนะครับ เพียงแต่ว่าบริษัทของเขาเนี่ยก็อยู่ในประเทศไทยมาแบบนานมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าตัวบริษัทเองนะครับก็เป็นรัฐวิสาหกิจมาก่อน ก่อนที่จะเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมณตอนนี้ก็ยังกึ่งๆรัฐวิสาหกิจอยู่นั่นเองนะครับ สำหรับธุรกิจของหุ้น BAM นะครับก็ตามชื่อตัวบริษัทเลยนะ ก็คือเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับบริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ และทรัพย์สินรอการขายนะครับ ซึ่งธุรกิจของหุ้น BAM เนี่ยผมเองอาจจะอธิบายได้ไม่เข้าใจนะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจธุรกิจอะไรประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ ของหุ้น BAM ถ้าเอาตามที่ผมเข้าใจเนี่ยคือผมเข้าใจว่าหุ้น BAM เนี่ยมีการไปซื้อหนี้เสียหรือว่าหนี้ด้อยคุณภาพจากธนาคารหรือว่าจากอะไรก็ตามนะครับ พอซื้อมาแล้วเขาก็เอามาจัดการเอง เอามาเร่งรัดหนี้สินเอง สิ่งที่เขาได้ก็คือส่วนต่างที่เขามีการไปซื้อมาแล้วก็เขามาเรียกเก็บกับลูกหนี้อะไรประมาณนี้นะครับ มาเร่งรัดหนี้สินเองอะไรอย่างนี้ สมมุติว่าเขาไปซื้อหนี้เสียมา1ล้านบาท แต่ว่าเขาสามารถมาจัดการแล้วก็มาเรียกเก็บกับลูกหนี้ได้ ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นมาเป็น1ล้านกับอีก100,000 บาท ก็จะหมายความว่าเขาจะมีส่วนต่างรายได้ของเขาก็คือตรง 100,000 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะ มันอาจจะไม่ถูกนะครับ แต่ถ้าใครที่พอมีข้อมูลก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้นะ อันนี้คือผมไม่ค่อยเข้าใจจริงๆนั่นแหละ ทีเนี้ย วันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของงบผลประกอบการของเขาเลยนะครับคือถ้าเราไม่รู้ถึงลักษณะธุรกิจของเขาไม่เป็นไร เรามาดูในเรื่องของงบผลประกอบการของเขา แล้วก็ลองมาแกะดูนะครับว่าเขามีส่วนไหนที่น่าสนใจหรือว่ามีส่วนไหนที่ มีอะไรที่มันเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาดูคร่าวๆแล้ว ผมก็ ไปเห็นนะครับ ไปเอ๊ะอยู่จุดๆหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในส่วนของรายได้ของหุ้น BAM นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการ แล้วก็จะเห็นว่ารายได้ส่วนใหญ่ของหุ้น BAM นะครับ ก็คือรายได้ที่เกิดจากดอกเบี้ย ซึ่งในปี 63 นะเราจะเห็นว่ารายได้ที่เกิดจากดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 9,946.37 ล้านบาทนะครับ ซึ่งพอหักค่าใช้จ่ายต่างๆของรายได้ที่เกิดจากดอกเบี้ยเนี่ย รายได้สุทธิที่เกิดจากดอกเบี้ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 155.28 ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี 62 นะครับ ประมาณ 500 กว่าล้านนะ เพราะว่าของปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 7,007.37 ล้านบาทนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเราลงมาดูในส่วนของกำไรสุทธิของตัวบริษัทเนี่ย เราจะเห็นว่าในปี 63 นะครับกำไรสุทธิของตัวบริษัทก็ลดลงมาจากของปี 62 มากถึง 71.90% นะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากในส่วนของรายได้ที่เกิดจากดอกเบี้ยนะครับ ในปี 63 เนี่ยเยอะกว่าของปี 63 ด้วยซ้ำแต่ทำไมพอมาเป็นกำไรสุทธิกลับลดลงมามากขนาดนี้นะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของกำไรสุทธิในปี 63 เนี่ยอยู่ที่ 1,840.62 ล้านบาท ของปี 62 นะครับอยู่ที่ 6,549.30 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับในปี 63 เนี่ยอยู่ที่ 57 สตางค์ต่อหุ้น ของปี 62 เนี่ยอยู่ที่2บาท38 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายละเอียดของงบผลประกอบการนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีจุดที่เป็นจุดสังเกตนะครับ เป็นจุดที่ทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทเปลี่ยนไปมากขนาดนี้นะครับ ก็คือตรงบริเวณ ผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น นะครับ ของปี 63 เนี่ย มันอยู่ที่ 5,199.15 ล้านบาท ของปี 62 นะครับ อยู่ที่ 134.62 ล้านบาท คือน้อยมากๆเลยนะครับ ตรงนี้แหละ มันมีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้าเอาตามที่ผม คือถ้าผมมองนะครับ มันก็จะประมาณคล้ายๆกับหุ้นธนาคารที่มีการสำรองหนี้เสียเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เขาก็ต้องมีการสำรองหนี้เสียคล้ายๆกันนะครับ อย่างว่าแหละครับในปี 63 ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปีแห่งวิกฤตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิด -19 วิกฤตเศรษฐกิจในประเทศไทยของเราอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นมันก็เลยต้องมีการ สำรองหนี้เสียไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในภาพรวมเนี่ยเราก็ถือว่ารายได้ของตัวบริษัทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่าหลังจากวิกฤตโควิด -19 มันจบลงเนี่ย ผมเชื่อว่านะครับกำไรของหุ้น BAM เนี่ยก็น่าจะกลับมาได้ แล้วก็น่าจะเติบโตขึ้นไปได้อีก ตามโครงสร้างเศรษฐกิจที่มันมีการขยายตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยหุ้น BAM ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควร ในเรื่องของงบผลประกอบการของเขานะครับ ส่วนในเรื่องของงบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ย อันนี้ผมก็จะดูแบบคร่าวๆเหมือนกันนะเขามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 132,069.62 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินก็คือ 12,272.59 ล้านบาท แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 41,797.03 ล้านบาท ก็ถือว่าอันนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ มันจะคล้ายๆกับหุ้นธนาคารหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะก็วานเพื่อนๆคนที่พอมีข้อมูลก็สามารถที่จะลงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราข้ามมาดูในส่วนของความถูกความแพงกันบ้างนะครับ เรามาดูกันที่ค่า PE ในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 35.47 เท่า ค่า PBV นะครับ อยู่ที่ 1.56 เท่า ก็ถือว่าโดยภาพรวมนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยถือว่าค่า PE ก็ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเราไปดูอย่างหุ้นธนาคารเนี่ยประมาณค่า PE ของเขาอยู่ที่ประมาณสัก 8-10 เท่ากว่าๆเท่านั้นเองใช่ไหมครับ คือณปัจจุบันนี้นะตามที่ผมไปดูมา ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร ในส่วนของค่า PBV ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ถ้าเอาไปเทียบกับหุ้นในกลุ่มธนาคาร ซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันต้องเอาไปเทียบกับหุ้นในกลุ่มธนาคารไหม เพราะว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเอาตามความเห็นผมก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับ ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 2.54% นะครับ ถ้าเรากลับไปดูในปี 63 เนี่ยเขาจ่ายปันผลออกมาอยู่ที่ 4.79% ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับกลางๆนะครับ ยังไม่ถือว่าเยอะมาก ถ้าเป็นผมนะผมมองว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารยังให้ปันผลที่เยอะกว่านะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละมันก็น่าจะคนละกลุ่มกันหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ สำหรับราคาหุ้น BAM ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 20 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น BAM กันบ้าง ซึ่งอันนี้นะครับผมมาดูในส่วนของกราฟรายวันนะแล้วก็จะเห็นว่าราคานะครับของหุ้น BAM เนี่ยมีการ sideway เป็นรูปสามเหลี่ยม ล่าสุดนะครับเหมือนว่าจะเลือกทางได้ก็คือเลือกลงมาต่อ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ถ้าเลือกเป็นการที่จะลงมาต่อนะ แต่อย่างไรก็ดีถ้าเราไปดูนะครับไปพิจารณาจากในส่วนของเส้น RSI แล้วก็จะเห็นว่าเส้น RSI ตอนนี้ก็อยู่ตรงโซน oversold นะครับ ก็มีการ sideway อยู่ตรงบริเวณนั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเข้าไปสะสมได้ เพียงแต่ว่าผมถ้าเป็นผมนะ ผมอาจจะยังไม่สะสมก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ คือถ้าเราดูจากทรงกราฟคือมันเป็นขาลงแล้วก็มันเลือกลงมาต่อเนี่ย แน่นอนว่ามันมีโอกาสที่จะลงไปได้มากกว่านี้อีกนะครับ ถ้า ถ้าเราอยากจะเข้าไปสะสมเลยก็คิดว่าเข้าไปสะสมไม่ต้องเยอะดีกว่าเนาะอาจจะเข้าไปสะสมอีกสักประมาณ 10% ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปแบบจัดหนักจัดเต็มนะเพราะว่าตอนนี้ทรงกราฟมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อย่างในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนหน่อยนะครับเราก็จะเห็นว่า มันก็ยังไม่น่าเข้านั่นแหละครับ ถ้าใครอยากจะเข้าไปสะสมเพื่อที่อยากจะเข้าไปถือลงทุนยาวนะสนใจในตัวธุรกิจของเขานะครับผมคิดว่าแนวรับที่น่าสนใจน่าจะอยู่ตรงบริเวณสัก 19 บาท 30 สตางค์นะครับบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจในการเข้าไปแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจุดตรงนี้จะสามารถรับเอาไว้ได้อยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่ารับไม่อยู่นะครับผมคิดว่าตรงราคาประมาณแถวๆตรงที่เขา IPO เนาะ ใช่หรือเปล่าตรงราคาที่เขามีการเปิดขึ้นมานะครับไม่ใช่ IPO ที่เขามีการเปิดขึ้นมาตรงบริเวณ17 บาทกว่าๆเนี่ยอาจจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งในการเข้าไปสะสมได้นะครับตรงบริเวณนี้ ถ้าใครสนใจหุ้น BAM นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับดูประมาณนี้แหละนะไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้น BAM นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมเองก็มาขอคำแนะนำจากเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจในตัวธุรกิจของหุ้น BAM เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักกับเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ